สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่นอภักดีฟาร์มครับบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับโยพี่น้องหลักคือเก่าครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพบพ่อคือเก่าเด้อค่ะนงลักษณ์นอภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ใช้นี่เลยจ้า ลัค
แมน สมุนไพรไล่ยุง ไล่แมลง และเห็บหมัด เป็นหัวเชื้อเอาไปผสมน้ำก่อนใช้งาน มีคู่มือกับหัวฉีดแถมให้พร้อมเด้อจ้า แมงหลายผสมหลาย แมงน้อยผสมน้อย สารธรรมชาติปลอดภัยสัตว์เลียได้บ่อันตราย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้า
เสาร์วันที่
มื้อนี้วันเสาร์
ยี่สิบห้า
ค่ะวันเสาร์วันที่ห้า
ยี่สิบห้าพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทายทำมือนี้กะได้เบิ้งมือนี้แหละครับ
ค่ะ
นะครับมือนี้เขามีมาหลายตัวเลย
หลายค่ะหลายตัวเลย
หลายตัวหลายตัวเอาโค้มแม่ลูกมาเลยพี่
จักตัวเผือกตัวดำมีปัดค่ะ
เอาโค้มแม่ลูกเขาไล่อย่างไรครับนี่
ก็แม่ลูกแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสองค่ะแม่เพิ่นผสมแล้วค่ะผสมกับไอ้พ่อพันธุ์เผือกสายแก้วฟ้าที่ประจำอยู่คอกนี่ล่ะค่ะ
ครับ อ่าเขามีพอพันธุ์อยู่คอกเขาครับ
ค่ะมีพ่อพันธุ์อยู่คอกค่ะ
เพิ่งนำเขาเอาไม้ผสมให้แล้ว
ค่ะผสมแล้วค่ะ
นี่ครับ
ลูกเพิ่นหันเป็นลูกสาวค่ะลูกสาวสร้างอุดรค่ะสูงร้อยยี่สิบสามค่ะ
โอ้ไทยสวย
ค่ะ
เต็มดีเงาหางใหญ่ลูกเพิ่นโตดีเลยครับ
เงาหางบางแง่ลูกเพิ่นน่ะ
เอาเบิ้งแม่เพิ่นก่อนครับเอาควงด้านข้าง
ค่ะแม่เพิ่นกะ
ส่วนสูงแม่ ว่าร้อยสี่สิบสองนะพี่เนาะ
แม่นค่ะร้อยสี่สิบสองค่ะ
เบิ้งครับยาวสูง นี่ครับ สูงยาวดีครับ
ค่ะ
สายพัฒนาเขาเบิ้งการทรงลูกครับทรงลูกหนาเลยเด้ครับ แม่เพิ่นได้คำว่ารวมลำตัวยาว
แม่นค่ะ
เบิ้งตัวลูกเพิ่นก็หนา นี่ครับเบิ้งใส่กันเลยครับ ถือว่าแม่เป็นแม่ทรงลูกเลยครับนี่เบิ้ง
ค่ะนี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกหนาตึ๊บเลย แข้งขาดูกใหญ่นะครับลูกเบิ้ง ได้ลูกมาไปจากตัวแล้วครับพี่ พี่จุงมาพี่ครับ
ได้ลูกมาสองตัวแล้วค่ะ
จุงมาพี่มันไว้ตัวนี้เห็นบาง พี่จุงมาพี่เลย
นั่นเด้
จุงออกมาพี่ครับจุงยางมาพี่เลย
เอามาอีก
จุงโค้งมาเลยพี่
นัดเอาตัวเผือกไปไว้เนี่ยเฮ้ย
จุงออกมาเลยครับจุงออกมาหากล้อง นี่ครับเบิ้ง
เพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
นี่ครับ
ค่ะ
อาจอดนะครับ เบิ้งเล็บเบิ้ง แข้งขาครับเอิกหมักเผา นี่ครับ ไว้พัฒนาบ่ยากหรอกครับส่วนสูงมันมาดีละส่วนสูงถือว่าโค้งสร้าง ส่วนสูงร้อยสี่สิบสองถือว่ามาดีการทรงลูก
ค่ะ มาแล้วมาแล้วลูกเพิ่นมาแล้ว
อ่ะพี่จับลูกวะนี่ให้เบิ้งลูกคักๆวะนี่เห็นแม่แล้วเบิ้งการทรงลูกครับลูกนี่ก็อัตลักษณ์ชัดเจนเลย
ค่ะ
นี่ครับกระดูกแข้งขาความหนามาดีเลยครับลูกเพิ่นมาดีมากทรงลูกดีครับครับนี่
นี่ลูกสาวเพิ่น ค่ะ พึ่งสนเข้า
เพิ่งสนเข้าไหม นี่ครับเบิ้งเบิ้ง โตดีก็แม่เลยครับนี่ แต่ว่าที่สูงใหญ่ถ่วมแม่มาละนี่ครับเบิ้ง
แม่นค่ะ
แม่ลูกแม่แม่ผสมแล้วกับกล้วยเผือก
ค่ะผสมพ่อพ้วยเผือกอยู่คอกนะคะ
เปิดเท่าไหร่พี่
เปิดเจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกคู่นี่ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกแม่ แล้วก็แม่ผสม
ไหน
กับควายเผือกพอพันธุ์ยุคอกให้แล้วครับ นี่ครับลูกโตดีเลยครับ
ยังสวนกล่อง
เผือกตัวนี้มีเจ้าของแล้วนี่ครับ มัดจำเลยติดมัดจำแล้วที่ห่างยางดีดีเผือกตัวนี้เดี๋ยวขายไหมสว่าผู้ใดจะให้กำไรป่ะครับเผือกตัวนี้ยางสวนสนามอยู่ดิ
มาจำเลย ยังสวนกล่อง นี่นี่นี่แม่ลูกกูนี่นี่
นี่ครับว่าเบิ้งครับ แต่ว่าแม่ทรงลูกเลยครับนี่กระดูกแข้งขาลำเนื้อลำตัวหนา
มาลูกมา
หนังหนาตาใหญ่เป็นตาใหญ่ไปหนาครับ
เฮดิสัน นี่เอา ย่างซาๆให้เบิ้งละนี่
ไว้ แม่ตัวนี้
เอานี่ยุดเลยนี่ นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่
หน้าตาหนากระบาลกระบาลเขาเปิดกว้าง
นี่
ค้นเขาใหญ่
ค่ะ
อัตลักษณ์ลูก ชัดเจนเลยครับแม่ทรงลูกครับแม่ทรงลูก ในแม่เพิ่นที่บ่ชัดแต่ว่าทรงลูกนี่งามเลย นี่ครับเบิ้ง
ค่ะแม่ลูก
โอเคครับพี่ตัวต่อไปนะครับ ครับพี่ตัวที่สองครับอะไรอย่างนะครับ
ตัวนี้เป็นอันแม่แยกลูกค่ะตัวนี้ สูงร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบบ้านผสมค่ะ
บอท่านนี่ขึ้นเนาะแยกลูกขายไปแล้ว
แม่นค่ะ
อันนี้
ล่อล่ออยู่ค่ะ
นี่ถ้าขึ้นเขาก็จะใส่ไฮโยคอกเขานี่ครับมีพอพันธุ์เผือก
แม่นค่ะมีพอพันธุ์สายแก้วฟ้าอยู่
ประจำคอกอยู่ครับ นี่ครับเบิ้งครับ
บ่ยาก อืมมีพอพันธุ์ไง
ได้ลูกมาประมาณจากตัวแล้วครับเนี่ย
เพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่งอะเด้ค่ะ
ตัวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นี่ครับเบิ้งหนาอ้างดีแหละครับตัวนี้
ค่ะ
ส่วนสูงอ่ะร้อยสามสิบควายเผือก
ค่ะกล้วยเผือกร้อยสามสิบ
ควายเผือก ส่วนสูงอยู่ประมาณนี้ครับตัวสูงสูงหายากอีหลีครับควายเผือก ยิ่งควายแม่ครับราคามันดีสูงมาก
โอ้ยแต่แม่นว่นกัน
อืม
อยู่คอกเดียวกันแล้วว่นกันได้สองตัว
นี่ครับ นี่ครับเบิ้งครับ น้ำเนื้อน้ำโตดีนะครับ
แม่นค่ะลำเนื้อตัวดี
เนื้อหนังดี กะกับมีอยู่ตรงจมูกเพิ่นนิดนี่ครับกะเพิ่นก็อยู่ตรงจมูก
มีหน่อยเดียวเด้เพิ่นนี่ผิวชมพูอยู่แต่ว่านอนน้ำค่ำว่ะ
ผิวงามดีอยู่ อืม
อืม
มันก็อยู่ที่ผู้ผู้เลี้ยงเนาะปกติถ้าถ้าเป็นควายบ้านๆเขาสายพันธุ์นะบ่ได้เป็นควายงามราคาแพงเพิ่นก็สิเลี้ยงธรรมชาติ
เออ แม่นเพิ่นนอนน้ำ
นอนน้ำนอนอย่างธรรมดาล่ะครับ
นอนน้ำค่ำน้ำหยังไป
มันก็สิไปงามคือยังควาย อาบน้ำแร่เชียน้ำนมอาบน้ำมาเขามันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะครับ
โอ้อาบน้ำซุมื้อนี่งามเด้เพิ่นนี่
อันนี้ก็คือเขาธรรมดา
เพิ่นนี่จะขาวขาวจุนพูนอยู่
แต่ว่าก็เอาไปพัฒนาเอาเอาไปล้อกับสัตว์แล้วก็ผสมเอา
ค่ะ
นี่ครับ แบ่งกันเลยครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าครับ แยกลูกมาก็เอาไปเลี้ยงร้อยจักรอบสองรอบล้อเบิ้งอาการเพิ่นอันขึ้นมักพ่อใดก็เอาไปผสมมาเลยครับ
ค่ะ
หูเชื่องดีครับ
เดี๋ยวผสมให้อยู่ไม่ยากดอก
ถ้าขึ้นก็สิผสมให้ยุคอกครับพอมีพอพันธุ์ใหญ่ประจำคอกก็อยู่เป็นกล้วยเผือก
พอพันเผือกสูงร้อยห้าห้า
นะ เอาครับพี่ตัวต่อไปนะครับ ครับพี่ตัวที่สามเฮาไรเงี้ยครับ
ตัวที่สามเป็นกล้วยเผือกค่ะเป็นสาวค่ะได้ปีเต็มค่ะตัวนี้
หนึ่งปี
หนึ่งปีค่ะสูงร้อยยี่สิบสามค่ะ
เผือกสาวเผือกครับสาวน้อย
ค่ะ
ตัวหนาตัวอ้างตัวยาวดีคือเขาครับ
ค่ะ
เบิ้งครับ หนังหนาดูกใหญ่ดี เงาหางไง
แมนแมนค่ะ
เอาไปเลี้ยงล้ออายุครับล้ออายุล้อผสมครับสายอนุรักษ์สายพัฒนาครับ สายอนุรักษ์ควายเผือก
ขาวสะอาดดีเด้เพิ่นนี่ก็ได้นอนน้ำค่ำ
นาเขาหนานากระบาลเปิดกว้าง
น้ำสกปรก ค่ะ
โค้นเขาใหญ่อายุปีหนึ่งครับ หนังหนาซาใหญ่เบิ้งเอือกมะพร้าวเบิ้ง อืม
เบิ่งจะจูงให้เบิ่ง ตัวนี้ก็เปิดไว้สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
แมนแมนค่ะ
นี่ครับหนาตึบเลย
<laughs>
สูงประมาณไหนครับพี่
ร้อยยี่สิบสามค่ะ
ร้อยยี่สิบสามครับหนาตึบเลย
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ได้อยู่
นี่ครับเบิ้งครับ
เพิ่นก็เป็นควายเผือกยังปีหัวแต่ได้ปีเดียวเนาะ อืม เพิ่นกำลังพัฒนา
นี่ครับสายอนุรักษ์ควายเผือกครับผู้ใดมักเลี้ยงควายเผือกครับมีให้เบิ้งหลายๆตัวเลยครับมื้อนี้
ค่ะ
มีให้เลือกหลายๆตัวราคากับต่อรองใส่กันเอาครับพันเสียวหลายตัวครับ ต่อรองลดราคากันไปหลายบาทครับเบิ้งครับเงาหางใหญ่ไทยกว้าง
แม่นค่ะ
นี่ครับ กระดูกแข้งขาดีหนังหนาดีครับ
พูดอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ยยกหน้าเบิดหน้าเพื่อเวอร์
หู้หู้ครับ นะครับพี่ตัวต่อไปแล้วครับ ตัวที่สี่เฮา
ตัวที่สี่เป็น
นางเอกประจำช่อง
ค่ะแม่เผือก
ว่าสีคอดอยู่นี่บ่เนาะว่ามีเจ้าของอ่ะ
ค่ะ
คือตัวใหญ่ตัวอ่างดีอยู่
แมนแมนค่ะ
เอารายละเอียดมาอีกทีหนึ่งครับ
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะท้องคลอดเดือนนาค่ะท้องไข่มุกขาว
คลอดเดือนหนา
ค่ะ
โอ้ไข่มุกขาว
ท้องไข่มุกขาว
หนาอ้างคักโยดคักแล้วท้องอ่ะนะ
ค่ะ
กำหนดคลอดเดือนหนานี่ครับ
กำหนดคลอดกลางเดือนหน้าค่ะ
กลางกลางเดือนนี่แหละ เบิ้งครับเอาจุงยางไกลๆเราพี่มันควายท้องใหญ่แล้ว
แม่นกะอ่างเนาะ
เบิ้งครับนมเพิ่นลงเราไหมครับเบิ้ง ส่วนสูงก็ถือว่ามาดีผิวพรรณถือว่า เกลี้ยงดีดอกนี่ครับเบิ้งครับ
แม่นค่ะคุณ
นี่ครับ
อ่างคัก
ใหญ่อ่างเลยล่ะสำหรับควายเผือกมาขนาดนี้ถือว่าโตดีครับ โตดีส่วนสูงร้อยสามสิบแปด
แม่นค่ะส่วนสูงร้อยสามสิบแปด
อ่างหนาแล้วก็ท้องสิบเดือนแล้วครับ ท้องจะคลอดแล้ว
ท้องจะคลอดเลยเด้ค่ะ
ไข่มุกขาวครับ
ผสมพอเผือก ไข่มุกขาว
เผือกเจอเผือกครับลูกก็สิเผือกแล้วครับ โอกาสดำก็สิหน่อยอยู่ดอก
เอกสารมีครบค่ะ ค่ะ
เบิ่งครับ โอ้ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ใดหา ใหญ่ๆนี่แหละครับใหญ่แล้วสำหรับควายเผือก
แม่นค่ะใหญ่คักเลยนี่
ใหญ่คักแล้วครับเท่าที่สิหาได้นะครับ
มาลูกมา <laughs> กองไว้มาลูกไว้ย่างย่างเฮ้ยว่าจะมาลามกล้วย
ใหญ่อย่างเดียวพอกับท้องแล้วสิคลอดแล้วครับนี่
ค่ะ
เอาไปล้อ
ตัวนี้ก็เปิดไว้บ่แพงดอกเพิ่นต้น
เอาไปล้อคลอดอย่างเดียวแบงก์ก็เลยครับพี่
เปิดแบ่งไว้แสนสี่
แสนสี่หมื่นครับ
แม่นค่ะ
ห้างหนาใหญ่
นี่
สำหรับควายเผือกได้มาขนาดนี้ถือว่า
พูดอ่ะ
ดีครับ
เรียบหญ้าดีค่ะ
นี่ครับ
<laughs>
โอเคครับพี่ตัวต่อไปนะครับ ครับพี่ตัวที่หาเขา
ค่ะ
รายละเอียดครับ
เป็นแม่เป็นแม่สายตางค่ะแม่
สายต่าง
เป็นสาวค่ะตัวนี้แต่อายุปีกว่า
เป็นสาวผู้ใดมักสายต่างครับตัวนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะอายุปีกว่าอายุสิบห้าสิบหกเดือนแล้วตัวนี้น่ะ
เอาไปเลี้ยงล้ออายุจังน้อยก็น่าจะขึ้นไว้ไว้ล่ะครับบางตัวเขาก็ขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเดือนร้อยสามสิบเซน
ค่ะสูงร้อยสามสิบ ค่ะร้อยสามสิบ
นี่ครับ
ขึ้นแล้ว
เอาจุงยางนะพี่เบื้องลำเนื้อลำโตนะ ยาวดีครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ปีกว่าแล้วค่ะบ้านนครสองปีอยู่
ยาวดีหางยาวเลยคอครับเบิ้งครับหางหางดอกวะพี่
บ่ค่ะ
ตัวนี้สายตั้งหางบ่ดอกเลยครับเราผู้หางยาวดีใหญ่ดี
ดำสนิทดำสนิทเลย
นี่ครับ
อายุเพิ่นปีกว่านึงนี่ตัวนี้
ผู้ใดหาสายตั้งไปพัฒนาครับเรื่องน้ำนม
โอ้
พลังน้ำนมของตัวนี้เลยครับ
เมียนค่ะ
นี่ครับ โดนๆนี้แบ่งครับสายตั้ง
นี่ค่ะเพิ่นงามๆ
งามดีเชื่องดีพร้อมๆ
อืม
เชื่องเชื่องดีเนาะ
หูเด้เพิ่นนี่
หู ยาวดี
ยาวแล้วก็เชื่อง แล้วก็ เป็น ควายที่แบบเชิดหน้าดีวะ
เนี่ยยืนดีหัวเบา
อืม อืม อืมบ่ได้จับได้ยังมันก็ นั่นหู
แบงค์อะไรครับพี่
ตัวนี้ก็เปิดไว้สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าเอาไปพัฒนาครับสายตังพลังน้ำนมครับ
ค่ะ
นี่เป็นสาวโยเป็นสาวโยไปเลี้ยงล้ออยู่จังน้อยครับ
ไม่ได้หุ่น ค่ะ
โอเคครับพี่ตัวต่อไปนะครับ ครับพี่ตัวที่หกเขาแรงอย่างไรครับ
ตัวที่หกลูกไส้เก่าเจริญค่ะอายุแปดเดือนแล้ว
อุ้ย
ค่ะสูงร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว
รอ รอเลยครับเบื้องกระดูกขาเพื่อนกระดูกแข้งขาหน้าตาตะลัก
ค่ะ เบื้องขาพลวดผุน ผุน
รอเลยครับตัวนี้
ขาใหญ่เล็บใหญ่ ขาใหญ่คอสั้นสมูทสมูท
เอาครับเบื้องด้านข้างครับอันนี้
นี่ละอนาคตพ่อพันธุ์ตัวจริงเลยนี่
แข้งขาเงาดีกระดูกใหญ่เอายางครับ
ค่ะ
เบื้องด้านข้างครับ
อายุเพิ่นเจ็ดแปดเดือนมามาลูกมา เอา
เบื้องครับ
ก็ <laughs> ยังจะหมานจะบอกว่าเท่นี้ มาลูกมา
ครับควายน้อยอยู่ เบิ้งครับเงาหางเบิ้งหาง
มาแล้วพี่
เบิ้งแข้งขา
ปวดเงี้ยว ปวดเงี้ยว
เทิงเหี่ยวเทิงขี่ใส่กล้องเออ แบงอะไรครับพี่ผู้น้อยตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าครับกระดูกแข้งขายาวดีกระดูกขาใหญ่
ค่ะ
อืมนี่ครับ
พวน
เอกสารใบเกิดมีเบิดเนาะตัวใดว่าเขาเขาว่ามีลูกพอใดนะ
แมนค่ะแมน
เพราะว่าเขาบ่ถือไปอย่างครับมันหลายตัวอีหลีครับควาย
ค่ะ
นี่ครับ
ขี่เรื่องเงี้ยวซะก่อน
เรื่องขี่เรื่องเหี่ยวหันขี่ด้วยครับวันนี้เหี่ยวแหละมันหมานเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ขามัน
แต่ว่าล้อกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่
เนาะ พอพันพอพันในอนาคต
อืมนี่ครับหาไปจับสัตว์แม่พันธุ์
นี่ค่ะ เบิ่งเนี่ยผุนยกหนาพ่อวออยู่พุ่น
เอาไว้ผสมคอกเจ้าของครับ สองหมื่นเก้าพัน
แม่นค่ะสองหมื่นเก้า
นี่ครับบ่แพงเลย
เบิ่ง
เอาครับพี่ตัวต่อไปแล้วครับ
อืม
ครับโคมที่เจ็ดสุดท้ายเขา แต่ว่าเขาสิมีโชว์พอพันธุ์ตอนปิดท้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ครับพอพันธุ์ประจำคอกนี่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโคมเปิด
ค่ะ
อะไรอย่างไรครับ
ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกค่ะลูกตัวแม่ค่ะลูกแรกลูกแรกค่ะลูกตัวแม่ แม่เพิ่นก็สูงร้อยเก้าแปดนี่แหละค่ะ
ร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
สายพัฒนาเขาครับ
นี่ค่ะเป็นแม่ลูกค่ะ นี่ลูกเพิ่น
ลูก เดี๋ยวเบิ่งลูก
อืม
ลูกจักเดือนแล้วครับเดี๋ยวผมซูมเอาก็ได้
ลูกเพิ่นได้สี่ห้าเดือนละเด้สี่เดือนละเด้ลูกเพิ่นน่ะ
ที่หาเดือนครับตัวลูกตัวแม่ได้ครับนี่
ค่ะ สี่เดือนละละลูกเพิ่นน่ะ
บ่ทันได้สนเขาอยู่ครับนี่
ค่ะ
คุณครับเบิ้งตัวดีอยู่ ไอ้มดเล็บคิงเลย
แม่ลูกคู่นี่เปิดไว้สามหมื่นเก้าเด้อค่ะ
สามหมื่นเก้าแม่ลูกแม่นะครับถือว่าราคาเกษตรกรสายพัฒนาเขาครับนี่
ค่ะลูกตัวแม่ไปแล้วหุ่นลูกเพิ่น ค่ะ
อืม
บ่มีตำหนิค่ะรับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่
เอาพี่ฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งเขาครับเดี๋ยว เดี๋ยวเขามีคลิปพอพันอีกเนาะ
ค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวให้ท้ายคลิปพอพันก่อนก็ได้เดี๋ยวสำหรับควายเปิดเขากับ ชุดนี้เขาเขาเบิดตัวนี้เนาะพี่เนาะเอาเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ค่ะไล่มาเบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
ไลน์มาเบอร์นี้ครับ
ค่ะ
อยากวิดีโอคอลหรืออยากให้ถ่ายภาพตรงไหนเพิ่มถ่ายเล็บถ่ายนั่นถ่ายนี่เบื้องเนี้ยเอามือถือถ่ายส่งให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์ add เฟซมาตามที่ผมขึ้นเดี๋ยวเขาไปเบิ้งพอพันธุ์อีกครับ
ค่ะไปเบิ่งพ่อพันธุ์เลยค่ะ
เอาครับพี่ พอพันธุ์เขานี่ครับตัวพอพันธุ์ประจำคอกเขาปล่อยกินหญ้าแล้วพี่
ค่ะ
ปล่อยกินหญ้าหิวหญ้า รายละเอียดเพิ่นยังไงครับ
พ่อพันธุ์ประจำคอกสูงร้อยห้าสิบห้าค่ะเป็นสายแก้วฟ้า
ร้อยห้าสิบห้า
สามปีกว่าค่ะอายุเพิ่น
ผสมเป็นผสมจริงแล้วมั้งครับนี่
วายผสมเก่งแล้วมีผลงานแล้วค่ะผลงานเพิ่นก็มีแล้ว
อืมนี่ครับ
บ่ต้องซ้ำเลย ตอกทีเดียวโลด
นำเข้ามาก็คือเห็นผลงานเพิ่นแล้ว
แม่นค่ะ
นี่ครับส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าครับ ยกข้อเขากับที่เขาท้ายคลิปหันกับว่าผสมพอพันธุ์กับผสมตัวนี้แหละครับ
แม่นค่ะ
ผสมตัวนี้แหละครับไว้ให้เบิ้งครับกล้วยเผือกโค้งสั่งสูงใหญ่ดีโค้นเขากระบาลโค้นเขาใหญ่ กระบาลเปิดกว้างสี ดีเลยครับเป็นกล้วยที่ผิวงามดีออกเผือกไฟ ออกเผือกไฟขาวๆเลยครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าเพิ่นนี่
เบิ้งครับคอเพิ่น
อืม
นี่ครับ กินหญ้าดีมันหิวหญ้าแต่ผมก็เลยหวน เพิ่นบ่กินหญ้าตัวนี้ผูกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะ ผูกไว้ในคอก
<laughs>
ต้องกินหญ้าอิ่มๆครับ
แม่น
มันจังสินิ่งไว้กินหญ้ากินน้ำอิ่มๆมัด
เพิ่นนี่เพิ่นนี่หิวหั่นแหล้ว
เอาออกคอกมามันก็นิ่งยืนในเฮาจัดทาเลย นี่ครับเบิ้งครับเนื้อหนังกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพอพันธุ์
อืม
ปกติเจ้าของเก่าเพิ่นก็เฮ็ดพอพันธุ์อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะเพิ่นก็ผสม
เพิ่นก็รับเปิดรับผสมอยู่แล้วครับ
เพิ่นเปิดรับผสมอยู่
นี่ครับ เบิ้งครับ เบิ้งไข่ครับไข่ยาวดี ดูนะครับไข่ยาว ไข่เพียงดีอยู่ ตัวนี้เขาไปเปิดราคาครับพี่
เปิดอยู่ค่ะ
เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับพอพันตัวนี้
เปิดแบงค์ไว้ แสนห้าค่ะ
แสนห้าหมื่นครับ
ค่ะ
นี่ครับส่วนอยากเห็นอยากเห็น อ่าผลงานเพิ่นกระทักเข้ามาได้เนาะพี่เนาะพี่เห็นอยู่มันบ่ผลงานเพิ่น
ค่ะแม่นค่ะ
ผลงานเพิ่นว่าได้ส่งลูกลงสนามประกวดคนนี้ครับ
แม่นค่ะ ได้ส่งลงสนามประกวดไอ้
รายละเอียดประวัติจังใดก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งได้ครับสำหรับผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ควายเผือก
ของทุ่งฝน
ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าครับ นี่ครับ
กินหญ้าดีเนาะ พูดอ่ะ เพิ่นหิวหญ้า
เขารับผสมป่ะพี่
รับผสมอยู่ค่ะ
รับผสมอยู่เนาะสำหรับเขตใกล้เคียงผู้ใดอยากผสมอยากได้พอพันธุ์ตัวนี้ครับควายเผือก
ค่ะ
เอาไปแก้ปัญหาเรื่องการผสมบ่ติดติดยาก ผสมหลอดมาแล้วบ่ติดจับสัตว์บ่แม่น นี่ครับอยากได้ควายเผือกตัวนี้ไปผสมกับคิดค่าบริการเท่าไหร่พี่
สองพันค่ะ
สองพันประกันยักเทียครับ
ประกันจนติดผุนละ
เอาจนติด
ค่ะ
เขาออกไปหาเพื่อนหรือเพื่อนเขามาหาเขาครับนี่
ได้สองอย่างค่ะ
ได้ทั้งสองถ้าไปไกลกับมีค่าเดินทางจังหน่อย
ถ้าไปไกลก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันนะคะค่าน้ำมัน
นี่ครับ รับประกันจนติดครับสองพันครับ ควายเผือกพอพันแถวบ้านเขาก็ถือว่าหายากอยู่ครับหายากอยู่ นี่ครับนี่มาเปิดรับผสมให้น้ำเชื่อมันก็หลายนะครับมันผสมจริงเบิ้งครับ หน้าตาโค้นเขาใหญ่รอเลยล่ะครับ มาเบิ้งตัวจริงก้อนได้ครับก้อนอยากผสมมาเบิ้งก้อนก็ได้ครับ เอาครับพี่ฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งเขาอีกทีหนึ่งครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ นงลักษ์ภักดีฟาร์มบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่ครับผู้ใด อยากพูดคุยต่อรองราคากะ add ไลน์ add เฟซมาครับอยากเข้ามาเบิ้งพอพันกับโทรมาครับ
ค่ะ
นี่ครับเบิ้งโครงสร้างสูงใหญ่ดีครับ
ถ้ามันอิ่มก็จะหูคือเก่าหั่นล่ะอืม
ครับ นี่ควายออกคอกไหมครับพ้นธรรมดาครับมันหิวหญ้า มันไม่ได้กินหญ้าตาเศร้านี่เบิ้งส่วงกับหูครับนี่
หิวหญ้า
ควายกินอิ่มๆเต็มยามมื้อเช้าเฮาเตรียมตัวไทยมันก็สินิ่งครับ นี่ครับเพิ่นเริ่มนิ่งเริ่มเชื่องครับ
แม่นค่ะ
กินหญ้าครับเบิ้งเบิ้ง ผิวพรรณดีครับผมพยายามซูมให้เบิ้งนี่ครับบ่คอยมีกาดีครับ
บ่มีกะดิสามปีกว่า
นี่ถือว่างามอยู่ รอเลยล่ะครับ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกไอ้ควางกะทักเข้ามาได้ครับตัวนี้ก็เปิดขึ้นกันหรืออยากนำมาผสมเอาตัวเมียมากับแจ้มาได้ครับ
ค่ะ
นี่ครับโอเคครับพี่ฝากพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ ขอบคุณเพียงละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถ่ายภาพ